สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับรับบีนะครับผมกับ คลิปเกม Honkai Star Rail นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเล่าประสบการณ์นะครับผม2เดือนกับเกมนี้นะครับว่า สนุกหรือเปล่านะครับผมอันนี้จะเป็นหัวข้อนะครับที่เราจะมาพูดในวันนี้นะครับผม แนะนำนะครับคลิปนี้ครับผู้เล่นใหม่ งั้นเราไปรับชมกันเลยครับ เป็นสิ่งที่ควรรู้นะครับของเกม Honkai เนาะ อย่างแรกนะครับคือเลเวลครับ EXP ครับฟาร์มยากหรือเปล่าพี่เกนชินฟาร์มยากมากเลยนะฮะนี้รู้บ่อยนะครับเพื่อนผมก็บ่นนะครับฟาร์มยากเกินนะครับบอกเลยว่าเกมนี้นะครับเลเวลฟาร์มง่ายมากมากย้ำมากมากง่ายมันง่ายแบบ เนี่ยไอดีเนี่ยผมใช้เวลา2เดือนเองนะคนอื่นเขา 3-4 เดือนกว่าจะ6-7นะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ MC ง่ายนะครับก็ ผมใช้เวลานะครับ3เดือนนะครับฟาร์มแบบเร็วๆนะแบบสไตล์คนเร็วๆนะฮะก็67นะครับก็ บอกเลยถ้าไม่รีบเนี่ยก็คงแบบ สัก 3-4 เดือนน่าจะสักประมาณ50กว่านะบอกเลยเกมเนี่ยฟาร์มเลเวลง่าย quest หนึ่งก็ได้มาตั้ง1,000เลเวลนะครับถ้าใครเล่นใหม่นะตอนนี้ ครับอันนี้เหมือนกัน เนี่ยจะได้มา300 300กว่านี่ก็ได้มาอีก300 300 300 300คือถ้าทำแค่ทำภารกิจประจำวันนี้เสร็จอ่ะ จะได้มาประมาณพันกว่าแล้วนะก็คือ อันนี้ EXP ณ ปัจจุบันของผมก็คือ 70,000 กว่านะครับก็ กว่าขึ้น1เลเวลครับก็ใช้ประมาณ1เดือนนะไม่เหมือนของเกนชินนะเกนชินนี้เท่าไหร่นะ2 ปีหรือเปล่า <laughs> นี่ครับผม558ขึ้น59อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับผม ใช้เยอะมากนะครับของเกนชินนะครับ ถ้าเป็นพันฟาร์มตอนนี้ยังไงก็ทันนะทุกคนคือ Honkai เนี่ยมันแบบไม่ใช่แบบสายรีบอ่ะไม่ใช่รีบร้อนเลยขนาดนั้นเป็นสายชิลๆแค่ on เกมเข้ามาเล่นนู่นเล่นนี่นั่นฟาร์มของอะไรประมาณนี้ครับถ้าเป็นแบบเนี้ยรีบเกินไปก็ไม่ดีนะครับเหมือนผมนะผมไม่มีอะไรทำแล้วตอนนี้มีแค่ปั้นน้องฟูแค่นั้นแหละ นะครับ ต่อไปนะครับเราจะพูดถึงเรื่องนะครับนรกนะครับผมคือ sim นะครับ Simulate Universe นะครับผม Forgotten Hall มันเป็นยังไงนะครับมาตามมาเลย Simulate นะครับความจริงผมไม่เคยเล่นเกนชินมาก่อนนะผมก็อาจจะอธิบายไม่เหมือนเกนชินผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนั่นแหละ โอเคครับซิมนะครับอันนี้ สิ้นสุดเลยสิ้นสุดจบนะครับ sim ตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับ sim ไม่ค่อยนรกเท่าไหร่นะแต่ตอนนี้ก็เริ่มมานะครับ คือหายนะแห่งมวลแมลงนะครับ กิจกรรมถาวร นะครับ ที่แจกถึง 4,000 Primogem นะคือเกมเนี่ยแจกเยอะนะครับ กาชาก็ดี ไม่เกลือ นะครับกาชาเนี่ยผมจะพูดถึงนะ อันนี้ก็คือของที่แจกนะครับ100 Primo 100 Primo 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 เนี่ยเยอะมากครับ แค่กิจกรรมเนี่ยกิจกรรมเดียวแจก 4,000 นะ แต่แลกมากับความยาก ยากมาก มอนตีอย่างนี้ก็แบบลงไม่ดาวแล้วอ่ะ ประมาณนี้นะครับกับซิมนะครับ แต่ว่าปกติก็ไม่ยากครับง่ายนะครับ แค่ฟาร์มของแล้วก็มีรางวัลผ่านด่านครั้งแรกผ่านด่านก็ได้ Primo บ้างนี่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 ได้ Primo ประมาณนี้นะครับกับซิมนะครับผม ต่อไปครับเรามาพูดถึงเรื่อง Forgotten Hall กันดีกว่านะครับผม Forgotten Hall นะครับมิตินรกนั่นเอง Forgotten Hall นะครับ ก็คือคล้ายๆ Abyss ใช่ไหมในเกมเกนชินเนาะเดี๋ยวผมจะเล่นสักด่านให้ดูแล้วกัน แปะขึ้นไปผมไม่ไหวแล้วเอางี้แล้วกัน <laughs> ครับ Forgotten Hall นี้ก็จะเป็นคล้ายๆ Abyss นะครับ ครึ่งบนครึ่งล่างครึ่งบนครึ่งล่างเลยประมาณนี้แหละ นะครับ ก็ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากถ้า ID คุณตึงพอนะครับ ถ้า ID คุณตึงพอมันก็ไม่ยากมันง่ายนะครับ เดี๋ยวก็จะเล่นให้ดูนะครับ สัก อันนึงแล้วกันนะครับผม มันไม่ยากนะครับ เห็นว่าเกนชินยากกว่าด้วยซ้ำนะครับผม Abyss ใช่ไหมเขาเรียกว่า Abyss เกมนี้ง่ายนะครับผมเนี่ยแค่ปานะครับเอาจริง run auto เลยก็ได้นะเนี่ยผมกด run auto เลยจบเลยนะครับ เกมนี้มี run auto นะครับ ฟาร์มง่ายนะครับผมยิ่งมีน้องฟูเข้าไปใหญ่โอ้โหฟาร์มง่ายยิ่งกว่าเก่า ปาดแล้วเรียบร้อยครับเนี่ยเสร็จละเสร็จละเนี่ยเสร็จละเสร็จละครึ่งบนเสร็จละด่านหนึ่งของเซียงโจวนะครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้ยเกิน1 2นะอัน damage ปับปับเนี่ย90,000นะจะแตะแสนแล้วนะไม่แค่นี้จะแตะแสนละนะครับอันนี้ไม่น่าจะจบแล้วแหละ ครับ ป้าเรียบร้อย บินกันหมดโอเคแค่เนี้ยนะครับผม Forgotten Hall ไม่ยากถ้า ID คุณตึงพอนะฮะ คือเนี่ย อันนี้หลังยากนะฮะหลังนี้ยากมากนะครับหมดอึดนะมันอึดผมยังไม่ไหว ผมไม่ไหว อันนี้ผมก็ไม่ไหว ผมลงได้เท่านี้แหละ นะครับกับ อธิบายนะครับ Simulate นะครับ แล้วก็ Forgotten Hall นะครับผม Honkai Star Rail นะครับมีหลายประเภทนะครับมีหลายสายนะครับหลายตัวละครนะครับผมอย่างเช่นนี้นะครับผม มีอนุรักษ์ทำลายล้างล่าสังหารปัญญาประสานลบล้างเฟื่องฟูนะครับผม ก็อนุรักษ์ก็จะเป็นแบบป้องกันทีมให้แข็งแรงขึ้นอย่างเช่นซังโลเจอพาด ฟูเฉวนนะครับผม แบบลด DMG ที่เพื่อนตัวเองจะได้รับเข้าหาตัวเองเนาะทำลายล้างส่วนใหญ่จะสร้าง damage ให้อยู่รอดนะอย่างเช่นคาร่าเบรดอย่างนี้ คือศัตรูตีเราปุ๊บจะสร้าง damage สะท้อนกลับอะไรประมาณนี้นะครับผม ล่าสังหารนะครับ จะเป็น damage หลักนะครับผมในการเอาชนะศัตรูต่างๆครับเล่นมานะครับผ่านล่าสังหารนะครับปัญญามีความสามารถในการตีกลุ่มนะครับอย่างเช่น อะไรนะ จิงหยวน ประมาณนี้นะครับผมประสานนะครับจะเป็น ตัวที่ให้ buff แก่ทีมตัวเองประมาณนี้ อย่างเช่นโบรเนียอะไรประมาณนี้ครับเพิ่ม buff เพิ่ม damage คิเพิ่มอัตราคิให้เพื่อนตัวเองนะครับผม ลบล้างส่วนใหญ่จะเป็นแบบติด debuff ทำให้เพิ่ม damage แรงขึ้นนะครับแบบดอทนั่นแหละครับผมฮาฟก้าอะไรประมาณนี้เนาะ ต่อไปครับเฟื่องฟูนะครับก็ตามชื่อเลยนะครับผมฮิว โอเคเลยครับผม เรียกว่าน้องฟูนะครับผม คือใช้ทรัพยากรเนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ครับวัสดุอัพตัวละครนะครับอย่างเช่นนี้แล้วกัน ฟูนะครับ อัพตัวละครนะครับคือหนึ่งตัวละครเนี่ยมันจะเป็นแบบเซต อะไรนะวัตถุเลื่อนขั้นของตัวละครอันเนี้ยก็คือจำเป็นนะครับในอนาคตนะครับจำเป็นคือมันจะมีแบบให้ระยะเวลาฟาร์มนะครับไม่นี้ไม่ต้องไปกังวลกับมันนะครับผมเรามากังวลอันต่อไปกันดีกว่านะครับเครดิตนะครับเครดิตก็คือตรงนี้เดี๋ยวนะ เครดิต นี่นะครับเครดิตนะครับตรงนี้นี่เลยเครดิต จำเป็นมากนะครับต้นเกมนี่คือแบบเหลือเฟือเดี๋ยวผมจะเปิดภาพนะครับต้นเกมให้ดูเลยว่ามันเหลือขนาดไหนแล้วก็มาดู late game นะครับอันนี้ผมแบบซื้อในร้านค้ากาชามาแล้วนะ มันยังขนาดนี้ นี่ฮะเครดิตนี่ผมยังให้หมดเลย คือจำเป็นมากนะครับ late game นะครับ คือแต่ละตัวนะครับถ้าอัพสุดนะอย่างเช่นผมนะครับอัพเจ้ายนจันทราเนาะก็เนี่ยหมดเนี่ย หนึ่งเนี่ยใช้เครดิตประมาณเกือบ4 ล้าน5 ล้านเลยนะในการอัพ1ตัวนะครับซึ่งตอนนี้ ผมมีไม่ถึงล้านเลยนะครับเกินน้องฟูก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับผมเครดิตคือจำเป็นมากนะครับถ้ามี ใช้ในยามความจำเป็นเท่านั้นนะครับไม่ต้องแบบใช้ฟุ่มเฟือยเนาะเหมือนผมอ่ะ ต่อไปครับ relic นะครับ relic ก็คือเซต artifact นะครับของเกมเกนชินนั่นแหละคล้ายๆกันนะครับเราก็ควรจัดนะครับ ให้มันตรงตามตัวละครนะ พอจริงอ่ะจะใช้เซตไหนก็ได้เซตไซเซตนี้ damage ทุกตัวเลยก็ได้ครับ Marketeer นะแต่มันจะมีความสามารถของแต่ละตัวนะว่ามันดีหรือเปล่ามันอะไรประมาณนี้หรือเปล่าอย่างเช่นไปลู่นะฮะเซต heal ก็รักษาการรักษาเพิ่มขึ้น 10% อะไรประมาณนี้เนาะอย่าแบบไปใส่ไปลู่เน้นคีไม่เอานะครับควรดูให้ดีๆนะครับผมผมก็เคยปั้นทีมไปรอบนึง ตอนนั้นผมเล่นอะไรนะ สักอย่างนี่แหละ ต่อไปนะครับผม trace ทัด trace ตัวละครนะครับก็คือ trace นี้เลยนะใช้เครดิตเยอะมากเนี่ย บอกเลยว่าเกินล้านอ่ะ คล้ายๆแบบเสริมพลังในเกนชินนี่แหละ แบบเพิ่มพลังตัวละครอะไรประมาณนี้เพิ่มคีอัตราคีบ้างเพิ่ม damage จินภาพบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปนะครับผมวัสดุที่ควรเก็บนะครับผมให้ late game นะครับหนึ่งก็คือนี่เครดิตนะฮะที่ผมเพิ่งพูดนะครับต้น เมื่อกี้ นะครับอันนี้ แล้วก็อีกอย่างนี้จำเป็นมากนะเดี๋ยวผมขอว่าไปที่รถไฟนะครับแป๊บนะครับ จะได้ฟาร์มเนี่ยจะได้ฟาร์ม relic นะครับตอน late นะฮะตอน late game นั่นแหละนะครับผมคือเนี่ยมันดีมากก็คือถ้าแลกแล้วจะได้พลังงาน60หน่วย นะครับแอบซึ่งตอนนี้ผมหมดไปแล้วแหละประมาณนี้ จำเป็นนะครับอันนี้เก็บไว้นะครับฟาร์ม relic นะ ถ้าเลเวล65ขึ้นไปนะครับผม อย่าให้ drop relic นะครับ3ทองเลยนะนี่ผม67ละ ประมาณนี้นะครับกับวัสดุนะครับที่ควรเก็บนะครับผม late เนาะโอเคครับ เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องนี้ผมขอสารภาพตรงๆนะครับสารภาพบาปมาแหละง่ายๆนะครับผมแทบไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเลยครับตัวมือ ครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดูเนื้อเรื่องความจริงอ่ะผมมีรหัสก่อนหน้านี้อีกรหัสหนึ่งแต่ว่าผมอ่ะไปเชื่อมผิดนะไปเชื่อมกับ อะไรนะอังกฤษหรือเปล่าของยุโรปอ่ะ แต่ความจริงอ่ะอันเนี้ย จริงอ่ะควรเชื่อมเอเชียนะครับเพราะเราเป็นคนเอเชียนะครับแต่ไปเชื่อมของยุโรปนะก็ ตามภาพครับต้องเล่นใหม่ ต้องเล่นใหม่ <laughs> แล้วก็ผมความจริงก็รู้พอรู้เรื่องอยู่นะครับแล้วก็เลย skip ยาวนะครับจนมาถึงนี่เลยสุดท้ายก็ไม่ได้ดูเรื่องครับ เนื้อเรื่องนั้นจะมีช่องอื่นเนี่ยที่ทำอยู่นะครับผมก็ไปหาดูเอาเองแล้วกันครับกับเนื้อเรื่องนะครับของฮงไกนะว่ามันเป็นมายังไงนะครับผมก็ หาเองนะครับ ของกาชานะครับ กาชาคนถามครับกาชาเกมนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ มันแบบใช้ยากหรือเปล่าประมาณนี้เนาะกาชาเพราะผมบอกเลยเกมนี้ครับหลุด rate ง่าย แต่ว่าไม่เกลือ เดี๋ยวผมให้ดูเลย นี่ให้ดูเลย นี่เลย นี่เลยตัวแรก นี่คือบนสุดนะครับ น้องฟูนะครับไอ้เมื่อวานครับ1โลออกนะครับผมใช้ระยะไม่ถึง20โลนะครับ ต่อจากเจ้าโยนเนาะ คือเกมเนี่ยหลุด rate ง่ายก็จริง แต่ว่ามันโชคดี ผมไม่เคยล็อก90เลยนะเนี่ยครับเจ้าโยนจันทรา1ใช่ไหม รับดู5เนาะ10 15 20 25ผมหมดแค่ฟูแค่25โลครับไม่มีการันตีนะครับ ก็กาชาก็ประมาณนี้นะครับ rate ก็เหมือนเดิมเหมือนเกนชินนะฮะ50 50เนาะถ้าเป็น light cone นะครับ75 25เอ้ย75เอ้ย70 30นี่ครับ แต่ว่าตู้ light cone ผมยังไม่เคยได้สุ่มเลยนะ ผมสุ่มแค่นั้นแหละ สุ่มพันนี้อยู่เลย ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับตู้นี้ ครับก่อนที่ผู้เล่นใหม่เนี่ยผู้เล่นใหม่จะมานี้จะมีอีกตู้หนึ่งนะครับ เป็นตู้ถาวรอีกตู้หนึ่งคือกดแค่5รอบนะครับผมแล้วก็ มีโอกาสได้5ดาว1ตัวเลยครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ ID เราผมมีอยู่ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับกาชาครับบอกเลยว่ากาชาเกมนี้ หลุด rate ง่าย แต่ว่าโชคดีไม่หลุดลึกไม่หลุดลึกไม่หลุดลึกไอดีผมไม่หลุดลึกเลยนะ เคยครั้งหนึ่งก็80โลเจ้าโยนฮะรอบหนึ่งนะครับหลุด rate ด้วย